มาตกงานตอนนี้เราจะทำอะไรกันเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิทำเป็นแต่โรงงานแล้วทีนี้จะไปทำอะไรได้อ่ะ
เดี๋ยวก็ต้องลองหาสมัครงานดูใหม่แล้วกันมันจะเป็นยังไง
โอ้แล้วค่าใช้จ่ายดูซิเนี่ยมีต้องเยอะอ่ะ
ค่าเช่าบ้าน ผ่อนรถอีก แย่สถานการณ์
ไม่ดีเลยอ่ะแบบนี้อ่ะ แล้วพี่ได้งานแล้วหนุ่มว่า
เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่ง
จะทำคนเดียวไหวอ๋อ
ไม่ไหวก็ต้องไหวดีกว่าตกงาน
ก็ลองดู
ได้อะไรก็ต้องทำทำไป
อืม
ฮัลโหล
โหลเฮ้ยก๊อฟเพื่อนน้ำเองทำอะไรอยู่วะ
กูนั่งสมัครงานอยู่เนี่ยไม่มีที่ไหนรับกูเลยวะ
กูมีช่องทางหาเงินรวยๆอยู่ สนใจเปล่า
ทำอะไรวะ
ตอนนี้กูเทบิตคอยอยู่เว้ยเดือนเดียวบวกมาครึ่งแสนนะ
เฮ้ยจริงดิ
จริงนี่เพื่อนสนใจปะล่ะ
ถ้ามันได้จริงก็สนใจวะ
เอางี้มึงมีเงินอยู่เปล่าวะ
กูก็พอมีอยู่ก้อนหนึ่งที่ได้จากเลิกจ้างมานี่แหละ
เฮ้ยมึงโอนมาให้กูดิเดี๋ยวกูเทรดให้เองครึ่งปีมึงจับเงินล้านแน่เพื่อน
เอางั้นเหรอวะกูขอปรึกษาการดาก่อนดิ
เอาปรึกษากันนะก่อนเอาโอเคเพื่อน
โอเค เฮ้ยการดาไอ้น้ำอ่ะมันแนะนำช่องทางหาเงินให้เราได้แล้วนะ มันบอกว่าบิตคอยได้เดือนละเป็นแสน
บิตคอยหรอจะเสี่ยงไปไหมอ่ะเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะ มัน กลัว
แต่ไอ้น้ำมันศึกษามาแล้ว
ดีหรอ เนี่ยแล้วเงินก็ก้อนสุดท้ายแล้วนะคราวเนี้ย
เอาหน้าที่รักเราจะได้มีช่องทางทำมาหากินเพิ่มขึ้น
แล้วแต่ป๊าแล้วกันแต่ ระวังด้วยแล้วกัน
โอเคเอาหน้าที่รัก
กลัว
โทรมาใหม่วะเนี่ย ฮัลโหล
ฮัลโหลเฮ้ย เงินที่มึงเอาของกูไปลงทุนเป็นไงบ้างวะ
มึงไม่ได้ดูข่าวเหรอบิตคอยน์ร่วงกันจะมุดดินกันอยู่เลยเนี่ย
อ้าวไหนมึงบอกมึงกูจะได้รับเงินล้านไง
เอ้ามึงจะมาโทษกูได้ไงเพื่อนเอ้ยการลงทุนมันมีความเสี่ยง
มึงเอาเงินมาคืนกูเลยนะ มันเงินก้อนสุดท้ายของกูเลยนะเนี่ย
อ่ะแล้วกูจะเอาที่ไหนคืนมึง กูก็เสียเหมือนกันเนี่ย แค่นี้แน่เฮ้ย
กันดา ไอ้น้ำโทรมาบอก
มา
เงินที่เราลงทุนไปขาดทุนยับเลย
นั่นไง ดาบอกแล้วเนี่ยว่ามันเสี่ยงมันเสี่ยงก็ไม่เชื่อ
ใครจะไปรู้ ไว้ใจเพื่อนนี่
เนี่ยแล้วเงินในบัญชีเนี่ยก้อนสุดท้ายก็ไม่เหลือแล้วเนี่ย แล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะ ฮัลโหลพี่จีน สบายดีไหมพี่ หูแต่หนูอ่ะหนูตกงานอ่ะพี่ แล้วก็แบบซวยซับซวยซ้อนมากๆเลยอ่ะพี่โดนโกงไปอีกอ่ะเงินก้อนสุดท้ายที่มีเก็บไว้อ่ะ ก็โดนโกงเกลี้ยงเลยอ่ะพี่ แล้วอย่างเงี้ยหนูจะทำยังไงดีอ่ะ จ้ะพี่ งั้นหนูขอกลับไปอยู่กับพี่ได้ใช่ไหม จ้า โอเคขอบคุณพี่มากเลยอ่ะที่ให้โอกาสหนูแล้วก็ไม่เคยทิ้งหนูเลยอ่ะ ค่ะ จ้า เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
โอ้ยดูทางเข้าสวนเรา ทางเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดนี้ มันไม่เหมาะกับรถเก๋งเราเลยนะเนี่ย
มันจะใช่ทางของเราไหมเนี่ย
ถ้าเรามา
เราว่าถ้าทำจริงๆอะนะมันก็ต้องใช้รถกระบะอะ
ใช่
ไม่งั้นก็เป็นตอนเดียวที่ทุบได้เยอะๆเพราะว่าพี่เขาบอกว่าเวลาตัดทีนึงก็เป็น100 ลูก200 ลูก
ใช่ผลผลิตเราดีเราก็ต้องเปลี่ยนเพราะรถเก๋งตัด เข้าสวนก็ลำบาก
มันระวังระวัง
ไปขายของไม่ได้โอ้ ทางก็ลำบากเหลือเกิน ทางในสวนก็แบบนี้เนาะ มันไม่เหมือนในเมืองที่เราเคยอยู่หรอก รถเก๋งเราใช้แค่ในเมืองได้
พี่จิตร พี่จิตร
ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
กลับมาตั้งหลักที่บ้านเรามาช่วยกันทำสวนทุเรียนสวนบ้านเราเองไม่ต้องไปเช่าใครเป็นลูกน้องใคร
จ้าพี่
เดี๋ยววันนี้พี่จะสอนทำสวนทุเรียนนะ มันไม่ยากหรอกแต่มันเหนื่อยหน่อยนะ
ไม่เป็นไรค่ะเพื่อธุรกิจของครอบครัวเราหนูทำได้
อันนี้ถ้าเสียงดังอย่างนี้ก็แสดงว่าเขาแก่แล้วนะ เนี่ยตัดได้ละ
เสียงยังไงอ่ะ
เสียงอย่างเงี้ย เนี่ยแก่แล้วพร้อมที่จะตัดละ
ก็ อ๋อ
เราก็ลองตัดเลยเนาะ
เดี๋ยวเพิ่งนะ
นี่เราก็ให้น้ำวันเว้นวันนะ
จ้า
ให้วันหนึ่งก็30 นาทีแต่มันไม่ได้ชอบน้ำนะแต่มันก็ขาดน้ำไม่ได้
จ้า
เนี่ยเราก็ให้เนี่ยตามหัวสปริงเกอร์นี่แหละ
อ๋อ ทำหัวสปริงเกอร์ไว้อย่างนี้เลย
ใช่
เราก็ฉีดยาฮอร์โมนอย่างเงี้ยต้องดูด้วยว่ามีเพลี้ยไหมถ้าใบอ่อนมาจะมีเพลี้ยละ
อ๋อถ้าใบอ่อน
เราก็ต้องฉีดยาใช่ฆ่าแมลงมั่งแล้วก็ฉีดใบฮอร์โมนอะไรเงี้ยปุ๋ยฮอร์โมน
จ้ะ
แล้วการใส่ปุ๋ยอย่างเงี้ยเราก็ใส่อาทิตย์ละครั้ง ถ้าดินเขียวๆเงี้ยแสดงว่าปุ๋ยเขากินปุ๋ยดี
อ๋อ
ใช่
ดูที่ดิน
ใช่รากเขาก็จะแบบสมบูรณ์ถ้าพวกยาเชื้อราเงี้ยเราก็ฉีดถ้าฝนมาแล้วก็จะฉีดอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อ
ไม่ให้มันมีเชื้อราในดินในรากอย่างเงี้ยในใบตอนนี้ก็ดีแล้วเขียวกำลังดี
โอ้เต็มรถแล้วเนี่ยเราจะไปยังไงหมด
ก็นั่นนะสิถ้าใส่ไปก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยออกปากซอยก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เรามาอาชีพนี้เต็มๆเราต้อง มีรถกระบะเป็นของตัวเองแล้วล่ะเราต้องไปดูรถกระบะแล้ว
อืม โอเค สักคันหนึ่งเนาะ
ได้เลย
โอเค
สวัสดีค่ะคุณแบงค์คุณกอล์ฟยินดีค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ ก็ตามที่เราคุยกันไว้นะคะ คุณดากับคุณก๊อฟที่ว่าแพลวนำเสนอรายละเอียดรุ่นรถให้คุณดาคุณก๊อฟไปอะเนาะที่ว่าคุยกันไว้นะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ดำเนินการตัดสินใจเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ก็เป็นตัวรุ่นที่แพลวแนะนำไปเนาะ
<chuckles>
ใช่ครับ
เป็นตัวตอนเดียวนะคะ ตัวนี้ 4 wheel ที่แพลวแนะนำไปตัวนี้จะเหมาะสำหรับการบรรทุกนะคะ
ใช่
วิ่งใช้งานแล้วก็ในส่วนของตัวกระบะค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้
ค่ะ
ถ้าในส่วนของคุณดาคุณก๊อฟโอเค ในส่วนของตัวที่แพลวนำเสนอรายละเอียดไปแล้ว ก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราดำเนินการนะคะทำเรื่องจองแล้วเดี๋ยวแพลวจะได้ดำเนินการสั่งตัดรถแล้วก็ส่งมอบให้คุณดากับคุณก๊อฟสัปดาห์หน้าเลย
ค่ะ
ใช่
โอ
นะคะ
ครับผมได้ครับผม
เคก็เร็วดีเหมือนกันนะเออค่ะ
ค่ะ
เราต้องการเร็วเลยเพื่อจะไปใช้งานเลย
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคยินดีค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวน้องแพรวขออนุญาตดำเนินการนะคะขอเอกสารของคุณดาคุณก๊อฟแล้วเพื่อดำเนินการยื่นขอรถตัดรถไปได้เลยนะคะ
ครับผม
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
อ้าวคุณกันดาสวัสดีครับวันนี้มาติดต่ออะไรครับ
ก็ว่าจะมาซื้อ Spark เพิ่มสัก3 คันนะคะพอดีเงินมันเหลือ
ว้าว